สวัสดีครับ วันนี้พบกัน ในช่วง เวลาอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานผมก็เล่าสถานการณ์ของ ประเทศไทยนะครับ ว่าเราเจอกับวิกฤตยังไงมั่งนะครับในเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องของไวรัสโควิดนะครับ ก็ ท่องเที่ยวผมก็ต้องบอกว่าให้กำลังใจนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกเราเจอกันแค่ในจังหวัดเดียวหรือใน ประเทศเดียวนะครับ มันเจอกันทั้ง โลกเลย เอางี้ก็แล้วกัน คราวนี้ มีน้องๆหลายคนนะครับ เมื่อวานที่ผมโพสต์ไปนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยพี่หนิ่งพูดหน่อย เพราะไหนๆ พี่ก็พูดแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนื่องจากว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนให้เกิด ตอนนั้นผมพูดเมื่อวันที่ 3 มีนานะครับ เป็นไปได้ก็คืออยากเห็นรัฐบาลนี้ใช้มาตรการในเรื่องปิดประเทศนะครับ เพราะตอนนั้นผมดูแล้วสถานการณ์ที่ ตอนนั้นนะครับ เหมาะสมมากๆที่เราจะเกิดการปิดประเทศ เพราะเนื่องจากนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนก็ดี มาจากยุโรปอะไรก็ดี เริ่มจะถดถอยลง เราควรจะมีมาตรการป้องกันยังไงนะครับ ว่าโอเคปิดประเทศเนี่ยก็คือการคัดกรองคนเข้ามายังในประเทศไทย แล้วก็เป็นการทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ คัดแยกระหว่างคนที่ มีโอกาสเสี่ยงหรือเป็นไวรัสนะครับ มีโอกาสติดไวรัสกับคนที่ สุขภาพแข็งแรงดีอยู่เนี่ยเพื่อคัดแยกจากกัน แล้วหลังจากนั้นก็คิดไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะมีมาตรการอะไรต่างๆออกมา ซึ่งเราสามารถไปดูต้นแบบได้ของประเทศจีนนะครับ ที่เขามีทั้งเรื่องการใช้เทคโนโลยีการทำแอปพลิเคชัน เพื่อจะได้มาบริหารจัดการในทั้งคนป่วยแล้วก็คนดีนี่แยกออกจากกันนะครับ แต่ตอนนี้ในเมื่อจากปัจจุบันนี้นะครับ รัฐบาลเองก็ได้เลือกมาตรการที่แบบหน่วงนะครับ ที่เล่าให้ฟังก็คือปิดเฉพาะบางพื้นที่ ปิดเฉพาะบางส่วนนะครับ เช่นออกมาตรการในเรื่องของปิดมหาลัย ปิดสถานบันเทิงนะครับ ปิด ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ยังมีให้เกิดการ awareness ในเรื่องของ นักท่องเที่ยวหรือคนที่ ไปอยู่ที่กรุงเทพหรือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ กลับมาแล้วก็มาอยู่อย่าง จังหวัดท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยต้องมีการกักตัวเองนะครับ ซึ่งมาตรการนี้ก็หลังจากที่ประกาศใช้เมื่อวานวันที่ 21 นะครับ 22 เนี่ยผมก็ ยังอยากจะฝาก นะครับ ทุกๆท่านที่เดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครก็ดีนะครับ หรือมีโอกาสเสี่ยงบางพื้นที่บางจังหวัดก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ นึกถึงนะครับก็กักตัวเองไว้กับอยู่บ้าน 14 วันนะครับ ก็เฝ้าสังเกตอาการนะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรมันก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหากว่าเกิดว่าเราติดเชื้อแล้วก็นำ นะครับ เชื้อเนี่ยไป เป็นพาหะแล้วก็ไปเผยแพร่ให้กับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านเนี่ยมันก็อันตรายนะครับเพราะว่าโรคนี้นะครับจะมี ไวรัสโควิดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับผู้สูงอายุนะครับเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจะเห็นได้จากทั้งอิตาลี ทั้งเกาหลีใต้นะครับผมก็อยากจะฝากว่าพวกเราที่ กลับมานะครับช่วยดูแลตัวเองด้วยคนที่อยู่ในท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านหรือใครนะครับผู้นำชุมชนก็ต้องช่วยกันทำบันทึกแล้วก็ take care ตรงนี้ช่วยกันคนละไม้ละมือครับผมมั่นใจว่าพวกเราสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้จากไปได้สำหรับโอกาสในเรื่องของธุรกิจผมก็ต้องบอกว่าที่คุยไว้เมื่อวานเนี่ยเป็นเรื่องของพวกเราเข้าสู่สังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบนะครับเช่นมหาลัยก็เริ่มมีการเรียนการสอนผ่านออนไลน์กันนะครับเราก็ซื้อขายอะไรผ่านออนไลน์กันน้องๆบางคนก็เปลี่ยนนะครับ จากอาชีพมัคคุเทศก์มั่งไปหาอาชีพอื่นทำเช่นไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของขายอะไรในตลาดมั่งนะครับก็มีน้องหลายคนที่ทำอย่างนี้แล้วก็ใช้โอกาสนี้พลิกวิกฤตไปเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับซึ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอย่างเช่นธุรกิจสบันงานของผมก็เนี่ยฮะ ทำอาหารกล่องที่ทำจากกาบหมากนะครับวันนี้ผมก็ทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำนะฮะ ข้าวคลุกกะปินะครับซึ่งเป็นอาหารที่ผมสู้ไวรัสได้นะครับนี่เห็นไหมฮะน่ากินหรือเปล่าข้าวคลุกกะปิของหวานนะครับน่ากินทีเดียวนะครับมีมะนาวนะครับซึ่งใส่กล่องอย่างนี้นะครับแล้วก็พกพาไปสะดวกนะครับก็หนังยางรัสเซียก็พกไปกล่องกาบหมากนี่ก็ผ่านการฆ่าเชื้อผ่านความร้อนนะครับอุณหภูมิประมาณเกือบ200องศานะครับแล้วก็เพื่อเข้าลูกกาบหมากแล้วก็นำไปใช้เป็นภาชนะรับประทานอาหารนะครับแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนี่คือโอกาสที่ผมเห็นไว้ว่าในวิกฤตมันก็มีโอกาสนะครับเราก็ทำการตลาดที่ผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็หาวัสดุอุปกรณ์ที่ให้เกิดการใช้เรื่องอนุรักษ์โลกนะครับในเรื่องของกรีนเข้ามาปรับใช้อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่าง แล้ว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมน่าจะมาพูดคุยในเรื่องของ จีน พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ด้วยยังไงแล้วเราในยุคนี้ ควรจะทำธุรกิจยังไงนะครับคลิปต่อไปเจอกันครับ